สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล โอ้มาแนวใหม่ <laughs> คอนเซปต์ของเราคือต้องปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่รอคอยตำลาวโปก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 มาจากพี่น้องจ๋าสิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋า จักสิว่าจังไหน จักสิว่าจังไหนพี่น้องเอ้ยมา มื้อนี้ หลังจากที่ หมู่เฮาเจ้าข่อยบัตร บัตรเลขกันมา งวดที่ผ่านมามันออกอย่างนะห้าสอง หกเก้าสันบอกอืม พี่เป้นะ ถอนหายใจถอนหายใจใหญ่เลยแหละไม่ได้ถอนหายใจธรรมดาถอนหายใจใหญ่เลยเมื่อนี้นะคะพี่เป้มีแนวทางโตเลขงามๆอันนี้นะเป็นชุดของพี่เป้เองนะจ๊ะทุกคนจ้ะ <laughs> ยังแบบว่ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นอกมั่นใจในการคิดคำนวณตัวเลขวันนี้ของพี่เป้สวยมาก สวยมากหรือสวยมากคือบ่จักเออมากก็ตามบ่มากก็ผ่านเด้อพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน มันสิมาอยู่บ่ล่ะพี่น้องบัดนี้ ของพี่เป้นะคะวันนี้ได้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ศูนย์นี่เลย เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์ เอาใส่มาเลยศูนย์ศูนย์เออเผื่อมันมามันเคยออกเลยเนาะศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้า เฮ้ยศูนย์เอ้ยอย่าให้ศูนย์คักศูนย์แน่เด้อให้มานี่ศูนย์เอ้ย หมื่นคูณหมื่นไปเลยไป <laughs> ซื้อทิปเนาะหมื่นคูณหมื่นล้านคูณล้านปะนะเอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อันนี้คือเน้นย้ำว่าให้ดูเฉยๆนะให้ดูเฉยๆเออซึ่งมันงวดที่ผ่านมานะมันหลุด แต่มันก็ไม่แน่นะมันชอบมางวดเว้นงวดได้ช่วงนี้ อ่ะไผมากกระตามบ่มากกระพานเด้อจ้ะ เฮ้ย แต่ไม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 ่มั่นใจเลยนะ <laughs> แต่ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะเอาจริงๆไม่ค่อยมั่นใจเลยทุกคน ถ้าถามว่าชอบตัวไหนชอบศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้า ชอบศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเออชอบอันนี้ชอบ มันสี่ศูนย์ศูนย์อีกอยู่บ่เนาะอามากระตามบ่มากระพานเด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้พี่เป้จะลงแนวทางตำลาวแบบแซ่บๆนัวๆให้พี่น้อง ได้แบบเออเดี๋ยวมีของมิสเตอร์บอลมีของอีกหลายกูรูนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย